เคยเป็นกันไหมคะ เวลาที่เราจะซื้อของอะไรสักอย่างบางครั้งเราไม่ได้มองร้านที่ราคาถูกที่สุด แต่เรามองถึงตัวของผู้ขาย ความไว้วางใจ ความซื่อสัตย์ที่มีให้กับเรา อย่างของที่ร้านดิวกับช่างหลายคนเลยค่ะ บางคนก็สวยงามมากเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงเวลานี่จบเลยค่ะ เลิกดิวกับเขาเลย เพราะว่านอกจากเราจะขายของให้ลูกค้าแล้ว เรื่องการนัดรับของความตรงเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ ช่างคนไหนถึงจะงานสวยแค่ไหน แต่ถ้าพลาดเรื่องของการตรงเวลาในเรื่องการส่งของเราก็ต้องตัดทิ้งค่ะ หรือร้านขายส่งร้านไหนที่เสนอราคาของมาถูกมาก แต่โทรไปสั่งทีไรไม่เคยได้ของเลยแบบนี้เราก็ต้องตัดทิ้งเหมือนกันค่ะ ยอมเลือกซื้อร้านที่จ่ายแพงกว่า บางทีแพงกันนิดหน่อย แต่ว่าสามารถควบคุมเรื่องเวลาการส่งของได้แบบนี้ดีกว่าค่ะ ดังนั้นลูกค้าที่มาซื้อของประเภทเร่งด่วนนะคะ ถ้าทันร้านก็จะบอกว่าทันค่ะ แต่ถ้าไม่ทันจริงๆร้านต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็จะไม่กล้ารับปากลูกค้าค่ะ ไม่กล้ารับงานมาแล้วเดี๋ยวเสียงานไม่ทันนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจสินค้าของที่ร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอย 109 นะคะ ร้านเราอาจจะไม่ใช่ร้านค้าที่ขายของราคาถูกที่สุด แต่รับรองค่ะว่าของตรงปกไม่จกตาแน่นอนค่ะ ดูหน้าจอแบบไหน ส่งถึงบ้านก็แบบนั้นค่ะ ไม่ว่าจะมาซื้อหน้าร้านหรือว่าซื้อออนไลน์ ก็วางใจมั่นใจในเรื่องคุณภาพสินค้าได้แน่นอนค่ะ หรือใครสะดวกก็แวะมาดูที่หน้าร้านได้นะคะ หยุดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ